สวัสดีครับ ลองของซะหน่อย คลิปนี้สั่งอะไรมาอีกแล้ว สั่งจาก JD Central เหมือนเดิม เรามาลองแกะกันเลยนะ ว่าวันนี้สั่งอะไรมา เป็นห่อพลาสติกสีดำ ข้างหน้านี่เลอะๆนิดนึงนะครับ เอาแอลกอฮอล์ฉีดๆ แต่ขนส่งมาดีไม่ได้เลอะแบบนี้นะ พอดีเอาแอลกอฮอล์ฉีดๆมันก็เลยดูเลอะๆสกปรกสกปรกนิดหน่อย อ่ะ มาลองแกะกันเลย เป็นห่อพลาสติกสีดำมา ข้างในไม่มีห่อ ไม่มีการกระแทกอะไรมา มีกล่องมาอย่างนี้เลย ดูจากกล่องแล้วก็มีบุบๆนิดหน่อย อ่ะ อันนี้ครับเป็นไฟ ขนาด 20 วัตต์ เป็นเหมือนลักษณะไฟตั้งแคมป์ไฟออกแคมป์แบบนี้ เป็น LED 20 วัตต์ แบบชาร์จได้ อันนี้เป็นแบบชาร์จได้ อันนี้เขาบอกว่าใช้ได้ 6-8 ชั่วโมง ดูจากกล่องแล้ว อ่ะ ลองเปิดข้างในกันดู ข้างในเป็นยังไง มีอะไรให้บ้าง ไม่มีการกระแทก มีอะแดปเตอร์มาให้อันเล็กๆ 1 อัน แล้วก็เป็นตัวเครื่อง ดูจากสภาพก็มีรอยถลอก มีรอยอะไรนิดหน่อย อ๋อ ตรงนี้น่าจะเป็นที่เสียบชาร์จ แขวนได้ เป็นที่แขวน ที่ห้อย ตรงนี้ในนี้มีอะไรไม่รู้ เป็นสติกเกอร์แปะ ขอดูหน่อย อ๋อ ก็ปิดรูไว้เฉยๆ ไม่มีอะไร ไฟชาร์จ อันนี้กดปุ่มตรงนี้ ไฟก็ติดเลย อ๋อ อันนี้มีไฟมาอยู่แล้ว อ๋อ อันนี้เป็น2ระดับ 3 ระดับ อ๋อ กดได้3ที มีสว่าง มีหรี่ แล้วก็มีเป็นไฟแวบ อันนี้อุด น่าจะเป็นอุดสำหรับกันน้ำนะอันนี้ 2อันนี้เป็นไฟหรี่เบาลงมาหน่อย อันนี้เป็นไฟกระพริบโอ้ปวดตาใช้ได้ ปิดก่อน ลองชาร์จมาลองชาร์จดู มาลองเสียบชาร์จกันดู ดูจากเปิดเมื่อกี้ก็น่าจะสว่างอยู่นะ น่าจะใช้ได้ ลองเสียบดูสิครับ ถอดจุกออก ว่าสายชาร์จ มันสั้นไปหน่อยนะเนี่ย ลองดูก่อน ลองเสียบดูก่อน เสียบแล้ว เสียบ ลองดูสิ จะช็อตไหม อ๋อถ้าชาร์จนี่ถ้าชาร์จไฟก็จะขึ้นนี่ตรงนี้ แล้วก็มีไฟกระพริบกระพริบตรงนี้อ๋อ ถ้าดึงออก ก็ไม่ชาร์จไม่กระพริบโอเค ตรงเสียบนี่ค่อนข้างจะแน่นหน่อยนะ ถ้าเสียบแล้วเปิดล่ะเปิดได้ไหม ถ้าเสียบแล้วก็ยังเปิดได้อยู่ แสดงว่า เสียบไปใช้ไปได้ ดูจากวัสดุแล้ว กลัวตรงนี้นะเนี่ยตรงสติกเกอร์เนี่ย กันน้ำ กลัวน้ำจะเข้าตรงนี้อะสิ ถ้าตากฝน เสี่ยงนะเนี่ยเสี่ยงน้ำเข้าตรงสติกเกอร์เนี่ย ก็ ดูจากวัสดุแล้วนะครับก็จากราคาก็โอเคสมราคา ใช้ได้อยู่ วัสดุที่ใช้ความสว่าง เดี๋ยวลองปิดไฟดูสิว่ามันจะสว่างแค่ไหน อันนี้ไฟสว่างเดี๋ยวไปลองปิดไฟดูก่อน อันนี้ลองปิดไฟห้องแล้ว ลองปิดไฟห้องดู ก็ใช้ได้นะ ห้องมืดๆใช้ได้อยู่นะ ไฟหรี่ก็ยังสว่างอยู่นะก็ยังพอมองเห็นอยู่ แต่ไฟแวบๆนี่ไม่ไหว โอ้อันนี้ปวดตาเลยแหละ นี่เห็นไหม มันจะสว่างวับวาบวับวาบเป็นกระสือเลย โอเค เราเปิดไฟได้ ขอปิดก่อนนะ ครับสำหรับ ไฟอันนี้ไฟชาร์จ LED 20 วัตต์ ก็ถือว่าโอเคนะ เอามาใช้งาน ฉุกเฉินอย่างนี้ได้ ตั้งแคมป์ออกไปปิกนิก เป็นไฟสำรองตอนไฟดับอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคชาร์จได้ อันนี้ก็จาก JD Central เหมือนเดิม นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลองของซะหน่อย ขอบคุณ ต้องขอบคุณที่ รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปหน้า จะสั่งอะไร จะลองของอะไร มาติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ